ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ อัปเดตสวนหน้าบ้านนะครับ อ่า มามีอะไรบ้างนะครับว่าตอนนี้เหลือยังเนี่ยนะครับอ่าทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นพวกเอ่อที่เป็นเถานะครับ เป็นเครือนะครับก็จะมีเอ่อน้ำเต้านะครับน้ำเต้าแล้วก็เอ่อ ที่เห็นเป็นลูกอยู่ นี่คือเป็นน้ำเต้านะครับน้ำเต้าแล้วก็จะมีมะระนะครับ อันนี้เป็นมะระญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นมะระญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีมะละกอนะครับ อันนี้ก็ท่านได้เลือกมีสองต้นนะครับเดี๋ยวสิเดี๋ยวเอ่อเห็นเพจมันก่อนนะครับจังสิได้ตัดออกนะครับจังสิได้ตัดออกนะครับ อ่าน้ำเต้านี่ก็ ถ้าได้เก็บอยู่นะครับ มีอยู่สองสามหน่วยนะครับ สิได้เก็บไปเอ่อลวกกินกับตำบักหุ่งนะครับ นี่หน่วยหนึ่งก็สิหน่วยใหญ่จักหน่อยนะครับ เอาไปขายนี่ก็สิ ประมาณเอ่อ ถุงยี่สิบบาทก็ประมาณสามสี่หน่วยนะครับถุงยี่สิบบาทก็สิประมาณสามสี่หน่วยเนาะ เออ อันนี้เป็นมะระนะครับมะระอ่ามะระญี่ปุ่นนะครับ เก็บไปใส่ถุงขายนะครับ เป็นถุงละยี่สิบบาทนะครับ กับร่วมกับเอ่อ ไอ้ไอ้นั่นอ่าเนี่ยก็ กระเจี๊ยบเขียวนะครับ เอาไปเรื่องกระเจี๊ยบเขียว อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะครับ อันนี้พอเก็บแล้วล่ะครับนี่ อ่าซ้ำนี่ผมก็เก็บไปแล้วนะครับ เก็บไปขายแน่เก็บไปกินแน่นะครับ กินสดก็ได้นะครับ ลวกลวกเวลาลวกก็ลวกอยู่ประมาณเอ่อ จากนั้นเอ่อประมาณสองนาทีนะครับ ประมาณสองนาทีเวลาลวกนะครับเอ่อต้มน้ำร้อนเดือดๆนะครับ ปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊สแล้วก็เทลงเลยนะครับ เทลงแล้วถิ่มไปสองนาทีนะครับ ถิ่มไปสองนาทีมันก็สิเอ่อพอดีนะครับบ่มียางนะครับ แล้วครับ อีกโซนทางนี้นะครับอ่าผมตัดเอ่อกล้วยเอ่อน้ำว้าออก ตัดกล้วยน้ำว้าออกนี่สิเริ่มปลูกกล้วยหอมนะครับ แถวแถวทางนี้ก็สิเป็นกล้วยหอมแล้วนะครับ กล้วยน้ำว้าก็สิเหลือแถวนี้ครับ แถวเดียวนะครับ มันต้นใหญ่แล้วก็เลยสิว่าเอาเอ่อ เอาไว้กินหน่วยมันก่อนนะครับ เดี๋ยวจังไรมันก็น่าจะแทงปีออกมานะครับ เอาไว้กินหน่วยมันก่อนนะครับจังสิเอาออกแล้วก็จังสิเอากล้วยหอมมาใส่นะครับเพื่อทั้งเอ่อพันธุ์กล้วยหอมผมก็ มันท่านใหญ่นะครับนอมท่านใหญ่ก็เลยสิทยอยตัดออกไปเรื่อยนอใดพอปลูกได้ก็สิ ก็สิปลูกนะครับแล้วก็สิอันนี้ก็สิเป็นทุเรียนนะครับ อันนี้ซื้อมาต้นห้าสิบบาทครับมาปลูก ผมบ่ค่อยได้อัปเดตจักเทื่อเดี๋ยวสิได้อัปเดตอย่างเป็นทางการอยู่นะครับ รถนะครับอ่าใกล้ๆนั่นก็สิเป็นทุเรียนนะครับ มีทุเรียน อ่าตั้งใจว่าข้างบนนี่ก็สิให้เป็นทุเรียนทั้งหมดนะครับ มันปลูกได้ละละสิบกว่าต้นนะครับประมาณสิบต้นสิบสิบแปดต้นนะครับ อันนี้เป็นทุเรียน อันนี้มันอ่าเหี่ยวแล้วครับถึกอันนั้นกินถึกเพียไฟกินนะครับ หลุดไปแล้วนะครับ เป็นทุเรียนนะครับจะให้เป็นทุเรียนอ่าล่าๆมีมีเท่าสิบแปดต้นนะครับตั้งใจจะให้เป็นทุเรียน อันนี้จะเป็นกล้วยเอ่อ น้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้า อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ข้างล่างก็สิเป็นทุเรียนนะครับมันเป็นหน่วยแล้วผมก็เลยจงกันไว้ก่อน อ่าที่เพิ่นบอกว่ากล้วยอ่าปลูกกล้วยน้ำว้าไปไกลทุเรียนมันก็สิมีอัน ล่านะครับเป็นเอ่อเป็นเชื้อเอ่อ อิหยังเกาะผมจำบ่ได้ เอ่อ เป็นไอ้ อิหยังนอ ผมคิดชื่อบ่ออก <laughs> ไตไพ่เออไตไพ่หากมันมาน้ำหักนะครับมาน้ำหักมันก็สิไปติดกับทุเรียนนะครับไตไพ่อันนี้มันเป็นเอ่อเป็นหน่วยแล้วเดี๋ยวมันแก่อีกประมาณเดือนหนึ่งน่าจะได้ตัดนะครับนี่ อีกประมาณเดือนหนึ่งน่าจะได้ตัดนะครับทุเรียนนะครับโอ้อันกล้วยนะครับ อืมก็จะมีกล้วยอันนี้เป็นปีออกแล้วนะครับเดี๋ยวมันแก่ก็ตัดออกก็เลยก็สิเอาต้นออกเลยนะครับ เอาต้นออก แล้วก็เอากล้วยหอมมาส่งแทนนะครับ อ่าตอนนี้กล้วย กล้วยน้ำว้าก็สิเหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ ประมาณนั้นล่ะของผมพยายามเอากล้วยน้ำว้าออกแล้วก็สิปลูกกล้วยไข่กับกล้วยไอ้ กล้วยหอมนะครับกล้วยหอมทองนะครับได้ก็ได้ผมก็ได้ไอ้ กล้วย กล้วยหอมคาเวนดิชมาสิบต้นอยู่ครับปลูก ตอนนี้ขึ้นอยู่แปดต้นนะครับเหลืออีกสองต้นนะครับท่านได้ขึ้นนะครับอีกสองต้นนะครับอันนี้เป็นกล้วยคาเวนดิชนะครับ กล้วยคาเวนดิชบ่ได้อัปเดตสักเทื่อนะครับ กล้วยคาเวนดิชนะครับเดี๋ยวจะได้อัปเดตอยู่ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นกล้วยคาเวนดิชอันนี้ก็นี้ท่านได้ขึ้นนะครับอันนี้อันนี้เป็นหลุมเก่ามันนะครับอันนี้เพิ่นส่งมาเข้มนะครับสามต้นนะครับอันนี้เป็นหลุมเก่ามันเอาอันนี้เป็นไอ้ต้นต้นไม้ที่เอามาปลูกนะครับคือจังสีเนาแล้วนี่แหละนะครับ กล้วยคาเวนดิชนะครับเพิ่นเข้มดีนะครับ นี่ครับกล้วยคาเวนดิช <coughs> อันนี้ก็แท่งนอขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวรอเบิ้งนะครับส่วนทางนี้ก็สิเป็นกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมแล้วก็กล้วยเอ่อไข่ ที่มีแต่ผมเสียเป็นกล้วย กล้วยหอมทั้งหมดนะครับกล้วยกล้วยหอมแล้วก็จะมีกล้วยไข่แจมๆจักหน่อยนะครับ อันนี้เป็นบริการบริเวณอ่าบริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆหลักๆก็จะเห็นเป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนนี่ฮะ เนี่ย บรรยากาศก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับใบออกเหลืองๆจักหน่อยนะครับน่าจะ อ่ามีใบใหม่เข้าไปในนี่นานะน้ำน่าจะบ่พอนะครับใบใหม่นะครับ ปลูกยอดเข้ามานะครับ ทุเรียนนะครับ ทุเรียน นะ เดี๋ยวมันสิรอดนะครับมันสิรอดมันสิใหญ่อยู่ทุเรียนนะครับมันสิรอดหรือมันสิโตขึ้นนะครับมันสิใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่เป็นอ่าทุเรียนคือกันนะครับ ทุเรียน อืม ทุเรียนเป็นใบเหลืองๆเนาะบ่เขียวคือบ้านมันเนาะของผมก็ได้ เฮ้อ จักแนวใดนะครับเดี๋ยวรอเบิ่งนะครับมันสิรอดมันสิล่วงนะ อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีเขียวๆนะครับเขียวๆนี่คือผมเอามาปลูกใหม่นะครับได้ได้บ่ถึงเอ่อ ผมได้มาวันที่เจ็ดมกราคมเมื่อกี้นะครับกับบักกี้มือนะครับซาสิได้ปลูกประมาณวันที่สิบกว่านะครับ สิบประมาณวันที่สิบผมปลูกได้สามสี่มื้อเนี่ยครับเนี่ย นะครับอ่า เหตุผลที่เอามาปลูกใหม่คือต้นเก่ามันตายนะครับต้นเก่ามันตายแล้วมันเอ่อ เอ่อ ยังนะผม เออผมไม่ได้รดน้ำบางช่วงปีใหม่นะครับผมไม่ได้รดน้ำบางช่วงปีใหม่ มาที่นี่มันก็เลยตายนะครับไม่ได้รดน้ำอยู่มันหาหกมื้อนะครับ หกมื้อมันก็เลยตายไปซะแต่สมมติว่าตายตายอยู่สองต้นผมก็เลยเอามาปลูกใหม่นะครับ ผมก็เลยเอามาปลูกใหม่นะครับอันนี้ไม่กล้วยกล้วยนะว่าอันนี้เป็นกล้วย กล้วยดำมันท่านครับ ผมกับท่านเคยลองกินอ่ะแต่เห็นเคยเห็นอยู่ครับเคยเห็นหน่วยมันอยู่แต่ของบ่ท่านเคยลอง ลองกินนะครับ อันนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ แหม นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเช้านะครับ อยู่ประมาณหกโมงกว่านะครับหกโมงสิเจ็ดโมงแล้วนะครับ หกโมงกว่าสิเจ็ดโมงนะครับ อันนี้เป็นตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านก็สีนั่นจังหน่อยนะครับ มีบักฮุงมี มะละกอบักฮุงกล้วย อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับโอ้ย้อนแสงนะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ อ่านุ่ยหน่อยอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะมีอ่า อันนี้ก็จะเป็นมะละกอนะครับ มะละกอนะครับ เอ่อ แล้วก็จะมีเอ่อกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม อันนี้จะเป็นกล้วยหอมนะครับ อืม นี่ครับกล้วยหอมนะครับ มีกล้วยหอมแล้วก็สิอ่าเป็นชมพู่ชมพู่ เป็นดอกแค่ต้นเดียวนะครับ เป็นอยุเป็นอยุดอกเดียวอีกต่างหากนะครับ ชมพู่เป็นชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งมันสิติดหน่วยให้ผมบ่นะ นะครับ ดอกชมพู่ ดอกชมพู่ เป็นชมพู่ทับทิมจันทร์เป็นดอกซ้ำนี่นะครับ อันนี้ปลูกเอ่อปลูกที่หลังของต้นนั้นอีกต่างหากนะครับ หน่อยกว่านะครับ แต่ว่าหากติดดอกนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งมันสิเป็นยังไงนะครับ ผมก็ตัดกิ่งเอ่อกิ่งแขนงออกนะครับ กิ่งแขนงมีอ้อยมีหยังนี่ครับ เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ นี่ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาชมมาฟังนะครับนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ